พี่น้องมันนี่เขาแรงยายลี่คือปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวเดียวก็พอละสองเถ่าพี่น้องตำบักทั่วนี่พี่น้องตำบักทั่ว ตำบักทั่วนี่กับบักทั่วพี่น้องไหมาคือกันพี่น้องมีแต่แนวพี่น้องไหมาพี่น้อง พี่น้องมันนี่เขาแรงยายลี่คือปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวเดียวก็พอละสองเถ่าพี่น้องตำบักทั่วพี่น้อง นี่บักทั่วยายลี่ตำบักทั่ว ปลาเผา
คือบ่เห็นเนี่ย
ตำบักทั่วเนี่ยนี่พี่น้องตำบักทั่ว มีมีตัวแถมพี่น้องนี่ตัวแถม อ๋อ ปลาตัวเดียวก็พอละ มองได้บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง โคมก็คือโคมพี่น้องโคมก็คือโคม มันเป็นไฟ พี่น้องมันนี่ เขาแรงยายลี่คือปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวเดียวก็พอละสองเถ่าพี่น้องผมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า ขีบยายลีไปไหน ปลาเผาหนึ่งตัว ผมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า ใส่ไฟฉายจ้าพี่น้อง มองเปิดแฟลชโทรศัพท์ ยายลี่มันอยู่ตำบักทั่วนี่พี่น้องตำบักทั่ว ตำบักทั่วนี่กับบักทั่วพี่น้องไหมาคือกันพี่น้องมีแต่แนวพี่น้องไหมาพี่น้อง เห็นเพิ่นก็เห็น เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะมองไม่เห็นนะพี่น้องเนาะ แค่ผมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า ไปกินข้าวแลงเนาะยายลี ยายลีเผาปลาเผาพี่น้อง ไปกินข้าวแลงเนาะยายลี ยายลีเผาปลาเผาพี่น้อง มองได้บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง โคมก็คือโคมพี่น้องโคมก็คือโคม มันเป็นไฟผมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า ปลาหนองเจ้าของพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของยายลีบ่มีบ่มีไฟฟ้ายายลีก็ใส่โคม ตำบักทั่วเนี่ยนี่พี่น้องตำบักทั่ว มีมีโต๊ะแถมพี่น้องนี่โต๊ะแถม ปลาหนองเจ้าของพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของยายลีบ่มีบ่มีไฟฟ้ายายลีก็ใส่โคขีบยายลีไปไหน ปลาเผาหนึ่งตัวตัวแถม สองคนกินตัวเดียวกับพ่อเนาะพี่น้องกินยังหลายกินแล้วก็นอนเนาะ กินแล้วก็นอนพี่น้องอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลีไปใส่ละ เล็กขีบยายลีไปใส่ เล็กอมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า ตำบักทั่วพี่น้อง นี่บักทั่วยายลี่ตำบักทั่ว ปลาเผา
คือบ่เห็นเนี่ย
มองได้บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง โคมก็คือโคมพี่น้องโคมก็คือโคม มันเป็นไฟ ตัวแถม สองคนกินตัวเดียวกับพ่อเนาะพี่น้องกินยังหลายกินแล้วก็นอนเนาะ กินแล้วก็นอนพี่น้อง ปลาตัวเดียวกับพ่อล่ะ อาอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลีไปใส่ละ เล็กขีบยายลีไปใส่ เล็กอ่อง ตำบักทั่วเนี่ยนี่พี่น้องตำบักทั่ว มีมีโต๊ะแถมพี่น้องนี่โต๊ะแถม ขีบยายลีไปไหน ปลาเผาหนึ่งตัว พี่น้อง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  พี่น้องมันนี้ยายลี ได้ อะไร ปลาหนองเจ้าของพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของยายลีบ่มีบ่มีไฟฟ้ายายลีก็ใส่โค พี่น้อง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  พี่น้องมันนี้ยายลี ได้ อะไร โคมตัวนี้หน่อยมันก็ใส่วะ อาอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลีไปใส่ละ เล็กขีบยายลีไปใส่ เล็กอ่อง ปลาตัวเดียวกับพ่อล่ะ อาอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลี่ไปใส่ละ เล็กขีบยายลี่ไปใส่ เล็กใส่ไฟฉายจ้ะพี่น้อง มองเปิดแฟลชโทรศัพท์ ยายลี่มันอยู่ไปกินข้าวแลงเนาะยายลี่ ยายลี่เผาปลาเผาพี่น้อง ตัวแถม สองคนกินตัวเดียวกับพ่อเนาะพี่น้องกินยังหลายกินแล้วก็นอนเนาะ กินแล้วก็นอนพี่น้อง ปลาเผาหนึ่งตัวสองคน กินกับตำบักทั่วพี่น้อง กินกับตำบักทั่วอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลี่ไปใส่ละ เล็กขีบยายลี่ไปใส่ เล็กอาอยู่สิได้ละอันอันเล็กขีบยายลี่ไปใส่ละ เล็กขีบยายลี่ไปใส่ เล็กสายก็คือไฟฉายพี่น้องมันบ่ค่อยเห็นหู พี่น้อง ไม่ค่อยเห็นหูไปไหนละโคมตัวนี้เนาะบักทั่วกับพี่น้องให้มา ปลานี่ ไปตึกมาเอง พี่น้อง ปลาหนองเจ้าของพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของยายลี่บ่มีบ่มีไฟฟ้ายายลี่ก็ใส่โคบักทั่วกับพี่น้องให้มา ปลานี่ ไปตึกมาเอง พี่น้อง ปลาเผาหนึ่งตัวสองคน กินกับตำบักทั่วพี่น้อง กินกับตำบักทั่วผมพี่น้อง ใช้ไฟฉายจ้าพี่น้องใส่ไฟฉายพี่น้อง ไฟฉายจ้า มองได้บ่ได้เปิดแฟลชพี่น้อง โคมก็คือโคมพี่น้องโคมก็คือโคม มันเป็นไฟ ขีบยายลีไปไหน ปลาเผาหนึ่งตัวบักทั่วกับพี่น้องให้มา ปลานี่ ไปตึกมาเอง พี่น้อง พี่น้องมันนี่ เขาแรงยายลี่คือปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวเดียวก็พ่อละสองเถ่าพี่น้องใส่ไฟฉายจ้ะพี่น้อง มองเปิดแฟลชโทรศัพท์ ยายลี่มันอยู่ พี่น้องมันนี่ เขาแรงยายลี่คือปลาเผาพี่น้อง ปลาเผาตัวเดียวก็พ่อละสองเถ่าพี่น้อง ไปกินข้าวแลงเนาะยายลี ยายลีเผาปลาเผาพี่น้อง ตำบักทั่วนี่พี่น้องตำบักทั่ว ตำบักทั่วนี่กับบักทั่วพี่น้องไหมาคือกันพี่น้องมีแต่แนวพี่น้องไหมาพี่น้อง บักทั่วกับพี่น้องไหมา ปลานี่ ไปตึกมาเอง พี่น้องตำบักทั่วนี่พี่น้องตำบักทั่ว ตำบักทั่วนี่กับบักทั่วพี่น้องไหมาคือกันพี่น้องมีแต่แนวพี่น้องไหมาพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของพี่น้อง ปลาหนองเจ้าของอยี่รีบ่มีบ่มีไฟฟ้า